สวัสดียามเช้าๆทุกคนครับ มาดูต้นทุเรียนที่ได้ปลูกผ่านไปแล้ว เกือบจะปีหนึ่งครับมันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับได้ให้พี่แอดมาวิเคราะห์มาช่วยดูให้ ท่านก็ได้ให้เนี่ยครับ เป็นโดโลไมต์คล้ายๆกับปูนขาว พี่แอดบอกว่าทุเรียนผมนี่มันจะ เป็นเชื้อรานะครับแล้ว มันก็จะมีในเรื่องของพวกหญ้าพวกอะไรวัชพืชเยอะเกินไปนะครับก็บอกให้เอาหญ้าออกวันนี้ก็เลยได้จัดการเอาหญ้าออก จริงๆว่าจะเอาออกตั้งนานแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีเวลานะครับอันนี้เป็นเชื้อราครับ ใบไหม้อะไรต่างๆนะครับ พอเอาหญ้าออกเสร็จท่านก็พี่แอดก็ได้ ให้ตัวนี้มาครับ โดโลไมต์ครับผสมยิปซัมก็บอกว่าให้เอามา โรยแบบนี้ครับโรยรอบๆผมได้ไปดูที่สวนของพี่แอดก็จะใช้แบบนี้ครับใบเขียวเข้มมากเลยครับ ก็รอดูหลังจากนี้รอดูว่าจะเป็นยังไงครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยอะไรลงไป แค่นี้ครับ โดโลไมต์พร้อมกับ ยิปซัมนะครับ สาเหตุที่ทุเรียนผมมัน เป็นเชื้อราแล้วก็จะเป็นในเรื่องของที่มันเป็น ที่เราได้เห็นก็คือ ก่อนที่ผมจะปลูกเนี่ยผมตัดยางออกครับแล้วผมไม่ได้รอไว้นานจริงๆมันควรที่จะรอไว้สัก1 ปีเพื่อที่จะให้ ดินได้ปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างครับแต่ว่าผมนี้ ลงเลยครับ ไม่ได้รอนะครับมันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะครับมันก็จะเน่าบ้าง คือตายซะส่วนใหญ่ครับนี่ตามที่เห็นเป็นแบบนี้ ก็ต้นนี้ก็เอามาโรยกันละนี่ครับ โรยรอบๆก็คงจะต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง นะครับจริงๆก็ทำใจไว้อยู่ว่าจะปลูกใหม่นะครับ คือคาดการณ์ตอนแรกก็คิดอยู่ว่ามันไม่น่าจะรอดเพราะว่าดูจากลักษณะดิน มันยังมีพวกเศษใบไม้ มันยังมีพวกเศษไม้เก่าๆของต้นยางครับมันยังไม่ได้เกิดการย่อยสลายคลายความร้อนออกมานะครับพอมันเริ่มย่อยสลายแน่นอนครับว่ามันจะมีเชื้อราตามมามันก็เลยเป็นผลให้ ทุเรียนเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆก็จะต้องใช้สารเคมีในการที่จะป้องกันในเรื่องของเชื้อราแต่ผมก็มองว่า ยังไม่อยากใช้อ่ะอยากจะใช้พวกไตรโคเดอร์มาหรือไม่ก็สารพวกอินทรีย์ก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคงจะหลังจากนี้คงจะต้อง รอดูกันนะครับว่าเมื่อเราได้ใช้ อย่างที่พี่แอดบอกนะครับจะโอเคไหมนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ใกล้เคียงที่สุดของผม ที่ปลูกทุเรียนและเป็นลูกก็จะมีหลายท่านแต่ผมก็หาคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับได้ มาให้คำปรึกษาแล้วก็ลองดูว่า หลังจากนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ รอดูครับรอดูว่าจะเป็นยังไงดินของผมถือว่าเป็นดินที่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ของเพชรจะเป็นดินเหนียวของผมนี่จะออกเป็นดินทรงๆนี่แหละนะครับ โอเคครับรอดูนะครับว่าหลังจากนี้ อีกสัก <laughs> ยาวๆ 4-5 ปีมันจะได้ผลผลิตหรือเปล่านะครับโดโลไมต์ครับกับยิปซัม นี่ครับเป็นอย่างนี้ โอเคครับ สวัสดียามเช้าๆกันทุกคนครับรอดูว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับถ้ามันไม่สวยก็เดี๋ยวใส่เพิ่มเดี๋ยวหาพวก แคลเซียมโบรอนมาฉีดพ่นทางใบต่อไปนะครับ